นักข่าวพลเมือง CIVIC WOMEN วันนี้พาไปติดตามชีวิตของแม่ครัวจากร้านต้มยำกุ้งในมาเลเซียนะคะ ที่เดินทางกลับมาใช้ชีวิตที่ชุมชนที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ได้รวมกลุ่มตั้งกลุ่มกับกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพื่อช่วยกันเพาะเห็ดและนำไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชน เพื่อช่วยกันดูแลสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ที่คนกำลังเดือดร้อนจากโควิด-19 ค่ะ
ต้มยำขาวๆแบบนี้คนมาเลเซียก็ชอบ คนต่างประเทศก็ชอบ เพราะว่าเป็นอาหารที่ไม่มีอะไรคอเลสเตอรอล
กะซ้อหรือแอซออาแซ เคยเป็นแม่ครัวในร้านอาหารในประเทศมาเลเซียค่ะ หลังเกิดโควิดระบาดตั้งแต่ครั้งแรก ตัวเธอพร้อมๆกับแรงงานไทยอีกหลายหมื่นคน ที่รู้จักกันในชื่อว่าแรงงานต้มยำกุ้ง ต่างก็เดินทางกลับออกจากมาเลเซีย การใช้ชีวิต1 ปีกว่าที่ชุมชนยูโยด่านภาษีในตัวเมืองปัตตานี ซึ่งเป็นชุมชนคนจนเมืองในช่วงสถานการณ์โควิด เต็มไปด้วยความยากลำบากมากค่ะ
แล้วเอาปลาแจ๋วมาทำที่บ้าน แกะหัว ผ่าซี่อุ้ยช้ามากๆเลยถ้าเขาทำเสร็จ ถ้าเพื่อนเขาบอกว่ามาไปเลือกปลาแล้วก็ไป วันหนึ่งได้50 บาท60 บาทพอคุ้มมาแหละ ดีกว่าอยู่เฉยๆ อันไหนได้เงินแล้วก็ไปก่อน
ความหวังในทางเศรษฐกิจของกะซ้อและบรรดาแม่ๆเลี้ยงเดี่ยวในชุมชนแห่งนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดก็คือการเพาะเห็ดขายเป็นอาชีพเสริมเพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวและลดความเสี่ยงอันตรายจากการออกไปทำงานนอกชุมชน
ตี 5เราละหมาดเสร็จแล้วก็ไปแล้ว ไปเก็บเห็ด ไปตัด เอารถเครื่องไปที่สะพานปลาไปขาย เราพาเห็ดเยอะๆเพื่อนก็จับมือเราแล้วไม่ต้องกลัว เงินเข้ากระเป๋าเราแล้ว เราดีใจเลยเพราะว่าภูมิใจที่ได้ช่วยเพื่อนๆที่ไม่มีแรงไง บางคนก็เบาหวาน บางคนก็มองไม่เห็น อันนั้นหนักๆแล้วก็ช่วย ก่อไฟ ต้มเชื้อ
เป็นครั้งแรกในชุมชนแห่งนี้ที่มีการรวมตัวของผู้หญิงจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพขึ้นมา กลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวเพาะเห็ดขายตั้งแต่เผชิญกับโควิดในช่วงแรก โดยมีกะซ้อเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ และมีภาคประชาสังคมอย่าง CIVIC WOMEN และมอ.ปัตตานี คอยเป็นพี่เลี้ยงหนุนเสริมไม่ห่าง วันนี้แม่ๆนำผลกำไรส่วนหนึ่งที่ได้มาจากการเพาะเห็ดทำเป็นถุงยางชีพ แจกให้สมาชิกกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยว และคนที่ถูกกักตัวในชุมชน
ไอ้เก็บเงินกองกลางถุงยางชีพให้เพื่อนๆแม่เลี้ยงเดี่ยว และเพื่อนๆที่ติดโควิด เพื่อนๆที่ยากไร้ เราก็เก็บได้แค่นี้ เราก็ภูมิใจในตัวเองและที่ว่าทำงานแบบนี้ ให้ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
Nampak molek ah. Ha, tu. Supaya nak orang tu, orang kampung tu ada kerja. Ha, di masa-masa COVID ni lah, sakit je. Tapi orang tu nampak ada kerja walau boleh sikit pun, tapi nak pakon dulu siapa kot apa.
ไม่รู้ว่าการแพร่ระบาดของโควิดจะสงบลงเมื่อไหร่ แต่กะซอและแม่ๆกลุ่มนี้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะประคับประคองครอบครัวและชุมชน ให้ก้าวข้ามสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ร่วมกันไปให้ได้ นักข่าวพลเมือง CIVIC WOMEN รายงาน